เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบแปด หน้า หกร้อยสิบแปด ถึง หกร้อยยี่สิบห้า พระหาฉัตตชาดกว่าด้วยเอาของน้อยแลกของมาก พระองค์ตรัสเพ้ออยู่ว่า หญ้า หญ้า ใครหนอนำเอาหญ้ามาถวายพระองค์ พระองค์มีกิจด้วยหญ้าหรือหนอจึงตรัสถึงแต่หญ้าเท่านั้น ฉัตตะฤาษีผู้มีร่างกายสูงใหญ่ เป็นพรหมจารี เป็นพหูสูตร มาอยู่ณที่นี้ เขาลักเอาทรัพย์ของเราจนหมดสิ้นแล้ว ยังใส่หญ้าไว้ในตุ่มแล้วหนีไป การถือเอาทรัพย์ของตนไปหมด และการไม่ถือเอาหญ้า เป็นกิจที่ผู้ปรารถนาของน้อย แลกเอาของมาก พึงกระทำอย่างนั้นฉัตตฤาษีใส่หญ้าไว้ในตุ่ม หนีไปแล้ว การปริเวทนาเพราะเรื่องนั้นจะมีประโยชน์อะไร ผู้มีศีลทั้งหลายย่อมไม่ทำอย่างนั้น คนพาลย่อมกระทำอนาจารอย่างนี้ ความเป็นบัณฑิตจักทำคนทุศีล มีศีลไม่ยั่งยืน ให้เป็นคนอย่างไร จบพระหาฉัตตชาดกที่หก อรรถกถาพระหาฉัตตชาดกที่หก พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุโกหก จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า ตินัง ตินันติละปสิ ดังนี้ เรื่องปัจจุบันได้กล่าวไว้แล้วเหมือนกัน ส่วนเรื่องในอดีตมีข้อความดังต่อไปนี้ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นอมาตย์ผู้สอนอัฏฐะและธรรมะของพระเจ้าพาราณสีนั้น พระเจ้าพาราณสีทรงยกกองทัพใหญ่ไปเฉพาะพระเจ้าโกศล เสด็จในนครสาวัตถี เข้านครแล้วจับพระเจ้าโกศลได้ด้วยการรบ ก็พระเจ้าโกศลมีพระราชโอรสนามว่าฉัตตกุมาร ฉัตตกุมารนั้นปลอมเพศหนีออกไปยังเมืองตักกะศิลา เรียนไตรเพศและศิลปศาสตร์สิบแปดประการ แล้วเสด็จออกจากเมืองตักกะศิลา เที่ยวศึกษาศิลปะทุกลัทธิจนถึงปัจจันตคามแห่งหนึ่งมีพระดาบสห้าร้อยรูป อาศัยปัจจันตคามนั้นอยู่ณบรรณศาลาในป่า พระกุมารเข้าไปหาดาบสเหล่านั้นแล้วคิดว่าจักศึกษาอะไรอะไรในสำนักของพระดาบสแม้เหล่านี้ จึงบวชแล้วเรียนเอาสิ่งที่พระดาบสเหล่านั้นรู้ทั้งหมด ครั้นต่อมาเธอได้เป็นศาสดาในคณะ อยู่มาวันหนึ่ง เรียกหมู่ฤาษีมาแล้วถามว่าท่านผู้เนรทุกข์ทั้งหลาย เนรทุกข์หมายถึงนิรทุกข์หรือไม่มีทุกข์ เพราะเหตุไร พวกท่านจึงไม่ไปยังมัชฌิมประเทศหมู่ฤาษีจึงกล่าวว่าท่านผู้เนรทุกข์ขึ้นชื่อว่ามนุษย์ทั้งหลายในมัชฌิมประเทศเป็นบัณฑิตเขาถามปัญหาให้ทำอนุโมทนาให้กล่าวมงคลย่อมติเตียนผู้ไม่สามารถเราทั้งหลายไม่ไปเพราะความกลัวอันนั้นฉัตตดาบสจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายอย่ากลัวเลยข้าพเจ้าจักทำกิจนั้นทั้งหมดหมู่ดาบสจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไป ดาบสทั้งปวงถือเอาเครื่องหาบบริขารของตนของตนถึงเมืองพาราณสีโดยลำดับฝ่ายพระเจ้าพาราณสีทรงกระทำราชสมบัติของพระเจ้าโกศลให้อยู่ในเงื้อมพระหัตถ์ของพระองค์แล้วทรงตั้งผู้ควรแก่พระราชาหมายถึงข้าหลวงไว้ในนครนั้นส่วนพระองค์ทรงพาเอาทรัพย์ที่มีอยู่ในนครนั้นไปยังนครพาราณสีให้บรรจุเต็มตุ่มโลหะแล้วฝังไว้ในพระราชอุทยานในสมัยนั้นประทับอยู่เฉพาะในนครพาราณสีนั่นเองครั้งนั้นพระฤาษีเหล่านั้นอยู่ในพระราชอุทยานตลอดคืนพอวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปภิกขาจารยังพระนครแล้วได้ไปยังประตูพระราชนิเวศพระราชาทรงเลื่อมใสในอิริยาบถของพระฤาษีเหล่านั้นจึงให้นิมนต์มาแล้วให้นั่งณท้องพระโรงถวายข้าวยาคูและของเคี้ยวแล้วตรัสถามปัญหานั้นๆจนถึงเวลาภัตตาหารฉัตตดาบสเมื่อจะทำพระหทัยของพระราชาให้ยินดีจึงแก้ปัญหาทั้งปวงในเวลาเสร็จภัตกิจได้กระทำอนุโมทนาอันวิจิตรงดงามพระราชาทรงเลื่อมใสยิ่งขึ้นทรงรับปฏิญญาให้พระฤาษีเหล่านั้นแม้ทั้งหมดอยู่ในพระราชอุทยานฉัตตฤาษีรู้มนสำหรับผลขุมทรัพย์เธอเมื่ออยู่ในพระราชอุทยานนั้นคิดว่าพระเจ้าพาราณสีนี้ทรงฝังทรัพย์อันเป็นของพระบิดาเราไว้ณที่ไหนหนอจึงร่ายมนแล้วตรวจดูอยู่ก็รู้ว่าฝังไว้ในพระราชอุทยานจึงคิดว่าจักถือเอาทรัพย์ในที่นี้แล้วไปยึดเอาราชสมบัติของเราจึงเรียกดาบสทั้งหลายมาแล้วกล่าวว่าท่านผู้เนรทุกข์ทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นโอรสของพระเจ้าโกศลพระเจ้าพาราณสียึดเอาราชสมบัติของข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจึงปลอมเพศออกมาตามรักษาชีวิตตนตลอดกาลประมาณเท่านี้บัดนี้ข้าพเจ้าได้ทรัพย์อันเป็นของตระกูลแล้วข้าพเจ้าจักถือเอาแล้วไปยึดเอาราชสมบัติของตนท่านทั้งหลายจักกระทำอย่างไร พวกฤาษีทั้งหลายจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจักไปกับท่านเหมือนกันฉัตตฤาษีนั้นรับคำว่าตกลงแล้วให้ทำกระสอบหนังใหญ่ๆในเวลากลางคืนจึงขุดภาคพื้นขนตุ่มทรัพย์ขึ้นมาใส่ทรัพย์ลงในกระสอบทั้งหลายแล้วบรรจุหญ้าไว้เต็มตุ่มแทนทรัพย์ให้ฤาษีห้าร้อยและมนุษย์อื่นๆถือทรัพย์พากันหนีไปถึงนครสาวัตถีให้จับพวกข้าหลวงแล้วยึดเอาราชสมบัติไว้จึงให้ทำการซ่อมแซมกำแพงและป้อมค่ายเป็นต้นกระทำนครนั้นให้เป็นนครที่ราชาผู้เป็นข้าศึกจะยึดไม่ได้ด้วยการสู้รบอีกต่อไปแล้วครอบครองพระนครอยู่ฝ่ายพระเจ้าพาราณสีพวกราชบุรุษกราบทูลว่าดาบสทั้งหลายถือเอาทรัพย์จากพระราชอุทยานหนีไปแล้วท้าวเธอจึงเสด็จไปยังพระราชอุทยานรับสั่งให้เปิดตุ่มขุมทรัพย์ทรงเห็นแต่หญ้าเท่านั้นท้าวเธอเกิดความเศร้าโศกอย่างใหญ่หลวงเพราะอาศัยทรัพย์เป็นเหตุจึงเสด็จไปยังพระนครเสด็จเที่ยวบ่นเพ้ออยู่ว่าหญ้าหญ้าใครใครอื่นไม่สามารถทำความเศร้าโศกของพระราชานั้นให้ดับลงได้พระโพธิสัตว์คิดว่าความเศร้าโศกของพระราชาใหญ่หลวงนักพระองค์ทรงเที่ยวบ่นเพ้ออยู่ก็เว้นเราเสียใครใครอื่นไม่สามารถจะบรรเทาความเศร้าโศกของท้าวเธอได้เราจักกระทำท้าวเธอให้หมดเศร้าโศกวันหนึ่งพระโพธิสัตว์นั้นนั่งเป็นสุขอยู่กับพระราชานั้นในเวลาที่พระราชาทรงบ่นเพ้อจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าพระองค์ตรัสเพ้ออยู่ว่าหญ้าหญ้าใครหนอนำเอาหญ้ามาถวายพระองค์พระองค์มีกิจด้วยหญ้าหรือหนอจึงตรัสถึงแต่หญ้าเท่านั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากินนุเตตินกิจจัตถิความว่ากิจที่จะพึงทำด้วยหญ้ามีอยู่แก่พระองค์หรือหนอบทว่าตินะเมวะปภาสติความว่าเพราะพระองค์ตรัสถึงแต่หญ้าอย่างเดียวว่าหญ้าหญ้าหาได้ตรัสว่าหญ้าชื่อโน้นไม่ขอพระองค์จงตรัสชื่อของหญ้านั้นก่อนว่าหญ้าชื่อโน้นข้าพระองค์ทั้งหลายจักนำมาถวายพระองค์เออก็หญ้าจะมีประโยชน์อะไรแก่พระองค์ขอพระองค์โปรดอย่าทรงตรัสพร่ำเพ้อเอาหญ้าเป็นเหตุเลยพระราชาทรงสดับดังนั้นจึงตรัสคาถาที่สองว่าฉัตตฤาษีผู้มีร่างกายสูงใหญ่เป็นพรหมจารีเป็นพหูสูตรมาอยู่ณที่นี้เขาลักทรัพย์ของเราจนหมดแล้วใส่หญ้าไว้ในตุ่มแทนทรัพย์แล้วหนีไป บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพระหาแปลว่าสูงคำว่าฉัตโตเป็นชื่อของพระฤาษีนั้นบทว่าสัพพังสมาทายะได้แก่ถือเอาทรัพย์ทั้งหมดด้วยบทว่านิขิปปะคัจฉตินี้พระเจ้าพาราณสีเมื่อจะแสดงว่าฉัตตะฤาษีใส่หญ้าในตุ่มแล้วหนีไป จึงตรัสอย่างนั้นพระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวคาถาที่สามว่าการถือเอาทรัพย์ของตนไปหมดและการไม่ถือเอาหญ้าเป็นกิจที่ผู้ปรารถนาเอาของน้อยมาแลกของมากพึงกระทำอย่างนั้นฉัตตะฤาษีใส่หญ้าในตุ่มหนีไปแล้วการร่ำไรรำพันในเรื่องนั้นจะมีประโยชน์อะไรคำที่เป็นคาถานั้นมีความหมายดังนี้การถือเอาทรัพย์อันเป็นของพระราชบิดาไปทั้งหมดและการไม่ถือเอาหญ้าที่ไม่ควรจะเอาไปนั้นเป็นกิจที่ผู้ปรารถนาทรัพย์ด้วยหญ้าอันมีประมาณน้อยจะพึงกระทำอย่างนั้นข้าแต่มหาราชเจ้าดังนั้นฉัตตะฤาษีผู้มีร่างกายสูงใหญ่นั้นจึงถือเอาทรัพย์อันเป็นของพระราชบิดาตนซึ่งควรจะถือเอาแล้วบรรจุหญ้าที่ไม่ควรจะถือเอาไว้ในตุ่มหนีไปแล้วจะมัวร่ำไรรำพันอะไรกันในเรื่องนั้นพระราชาทรงสดับดังนั้นจึงตรัสคาถาที่สี่ว่าผู้มีศีลทั้งหลายย่อมไม่ทำอย่างนั้นคนพาลย่อมทำอนาจารอย่างนี้เป็นปกติความเป็นบัณฑิตจักทำคนผู้ทุศีลมีศีลไม่ยั่งยืนให้เป็นคนอย่างไรบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าศีลวันโตความว่าบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่กระทำกรรมเห็นปานนั้นบทว่าพาโลศีลานิกุปพติความว่าส่วนคนพาลย่อมทำปกติกล่าวคืออนาจารของตนเห็นปานนี้ได้บทว่าอนิจจสีลังได้แก่ผู้ประกอบด้วยศีลอันไม่ยั่งยืนคือไม่เป็นไปตลอดกาลนานบทว่าทุศีละยังได้แก่ผู้ทุศีลบทว่ากิงปันทิจังกริสติความว่าความเป็นบัณฑิตที่อบรมมาด้วยความเป็นพหูสูตรจักกระทำบุคคลเห็นปานนั้นให้เป็นอย่างไรคือจักให้เขาถึงพร้อมอะไร คือจักนำความวิบัติแก่เขาเท่านั้นพระเจ้าพาราณสีนั้นครั้นตรัสติเตียนฉัตตะฤาษีนั้นแล้วเป็นผู้หมดความเศร้าโศกเพราะคาถาของพระโพธิสัตว์นั้นทรงครองราชสมบัติโดยธรรมะพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระหาฉัตตะฤาษีในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุโกหกในบัดนี้ส่วนอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาพระหาฉัตตชาดกที่หก